เรื่องดีๆกันหน่อยดีกว่าได้ข่าวว่าหน้าบานเพราะว่าเมียสายเปย์ใช่ไหมพี่
ใช่คุณผู้ชมค่ะนะคะวันนี้บันเทิงไทยรัฐนะคะจะรวบรวมสามีดีเด่นค่ะเรียกว่าเปย์นะคะภรรยาแบบโอ้โหเอาอกเอาใจดีเด่นดีกันมากเลยนะคะแล้วภรรยาก็เปย์คืนด้วยนะ
โอ้ยดี
นะคะไปดูคู่แรกกันเลยนะคุณผู้ชมครอบครัวจีราธิวัฒน์นะคะคุณป๊อกสามีคุณมากกี้คุณผู้ชมเขาทำคอนเทนต์ใน YouTube เขาเนี่ยแหละค่ะ
เขาต้องเปย์กันหนักมากแน่
ใช่ปล่อยเมื่อวันที่13 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะแล้วก็พาไปส่องกรุนาฬิกาหรูของคุณป๊อกคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าคุณมากกี้เนี่ยนะคะเขาเปย์เขาซื้อของขวัญให้สามีเขาเนี่ยค่ะตอนนั้นยังไม่แต่งงานกันเลยนะคะเป็นแฟนกันนี่นาฬิกาเรือนนี้คุณผู้ชมนะคะให้ดูเรือนนี้ไม่ธรรมดา 880,000 เอ้ย 380,000 โอ้นะคะซึ่งป๊อกบอกว่าปลื้มหนักมากนะคะแล้วก็มีนาฬิกาต่างๆมากมายนะคะแล้วป๊อกก็ให้กำไรเพชรไปด้วยนะคะและยังปังไม่หยุดค่ะขออวดอีกเรือนนะคะเรียกว่าเป็นเรือนที่แพงที่สุดเดี๋ยวให้ดูนะคะมากกี้เธอให้เป็นของขวัญคุณสามีเขาเรียกว่า5 ปีมัดรวมเป็นชิ้นนี้เลยคุณผู้ชม
5 ปีเลยเหรอ
ขนาดไหนไปชมเลยค่ะ
เรือนที่2ของผมแต่เรือนนี้เรือนที่ภรรยาผมซื้อให้เป็นของขวัญ5 ปีอันนี้เป็นเรือนที่แพงที่สุดของผมในชีวิตเลยนะฮะ ภรรยาผมให้มาตอนเขาให้เขาบอกเลยว่าเนี่ยให้นะแต่อันเนี้ยนับเป็น5 ปีนะก็คือหลังจากนี้อีก4 ปีของขวัญไม่มีเฮ้ยแต่ผมชอบไอเดียนี้เพราะอะไรไหมเราได้สิ่งที่แบบเฮ้ยเราชอบจริง
นะๆเราจะได้ไม่ต้องหาของขวัญทุกๆปีด้วยไอ้ว่าหมดอ่ะปีหน้าแต่ไม่เป็นไรเพราะวันนี้พิเศษไอจะนับปีนี้เป็นปีสุดท้ายโอเคไหม
ผมบอกแล้วผัวมากกี้โชคดีที่สุดสุดแล้ว
ปีสุดท้ายแต่คุณผู้ชมนาฬิกาเรือนนี้นะคะราคา 2,800,000 ตอนที่ซื้อ4 ปีที่แล้วแต่ว่ามันเหมือนการลงทุนค่ะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมรู้ไหมคะเรือนนี้ค่ะราคาทั้งหมด5 ล้านกว่าเชอรี่ ได้ปีเดียวก็คุ้มแล้วคุณป๊อกโอ้นะคะเรียกว่าจัดหนักจัดเต็มซะเหลือเกินนะคะซึ่งมีอีกคู่หนึ่งใช่ไหมเชอรี่
นอกจากนั้น
อ๋อมีเสียงอีกอ่ะไปฟังเลยค่ะ
มีอะไรบ้างผมก็มีแค่นี้แหละ8 เรือนขอย้ำอีกทีครับเกิดมาเป็นผมเนี่ยไม่ได้โชคดีเกิดมาเป็นผัวมากกี้โชคดีกว่าครับ
เกิดเป็นผมไม่ได้โชคดีเกิดเป็นผัวมากกี้โชคดีกว่านะคะแต่ไม่ได้มีผัวเพิ่มแล้วนะมีคนเดียว
พอแล้ว
ส่วนอีกหนึ่งสีภรรยาที่เปิดกระเป๋าเปย์ให้สามีสุดที่รักนั่นก็คือคุณแจงปุณาสาปกติเนี่ยเวลาไปออกรายการอะไรเนี่ยชอบบ่นยายแจ๊สใช่ไหมบ่นแต่แจ๊สสามีว่าใช้เงินเปลืองซื้อของฟุ่มเฟือยนู่นนี่นั่นแต่มาคราวนี้เห็นว่าเซอร์ไพรส์สามีสายฮาของเธอตอนไปที่ทำงาน
โรเล็ก
ระหว่างไปเที่ยวเนี่ยงัดกล่องมาให้เลยเป็นของขวัญนั่นเอง
เรือนนี้
ดูสิได้อะไรคุณขาได้เป็นนาฬิกาเรือนหรูนะคะนับนิ้วนับไปนับมาหลักล้านจะแม่แต่ไม่ขอระบุแล้วกันว่ากี่ล้านให้ไปทายกันเอาเองไปหาชื่อรุ่นไป search Google กันเอาเองนะคะ
นี่เมื่อกี้ตาแจ๊สจะกินหัวยายแจงแล้วนะเมื่อกี้ดีใจมาก
ไปดูบรรยากาศตอนเขาแบบเซอร์ไพรส์กันนิดนึง
จ้ะ
อะไร โอ้อะไรเนี่ย ได้ซื้อนาฬิกาให้กูจริงเหรอเนี่ย ฮะ เฮ้ยโอ้โห โอ้โหโคตรสวยเลยว่ะ
โอ้โห
ที่สุดอะรุ่นนี้แบบเป็นรุ่นที่ใครใฝ่ฝันอะ
ไม่ต้อง ดูแพคเกจจิ้งตอนมาว่าใส่อะไรมาใส่ตะกร้ามาอย่างกับจะไปช็อปตลาดนัด
ใช่
แต่เปิดออกมาโอ้โหตีมูลค่ามา
เหมือนปิกนิก
เขาเรียกว่าอย่าไป
เนี่ย
ใช่
ดูที่แพ็กเกจให้ดูคุณค่าที่ด้านในว่ามันใหญ่โตขนาด
เฮ้ยโอ้โห
อันนี้ต้องให้นะเพราะ
ไหน
ฉันโทรหาก่อน
ว่าเขาฝ่าฟันอะไรกันมาเยอะแยะ
โทรหาใครคะ
จะไปบ้านเขาเขาบอกให้ไปเยี่ยมบ้านไปปล้นก่อน
นี่ก็จะปล้นเอะอะปล้นอย่างเดียว
ไม่ได้ไม่ได้
อืม
คุณผู้ชมยังมีอีกหนึ่งคู่นะคะที่
ค่ะ
ค่ะ
เป็นคู่สายเปย์เหมือนกัน
โอ้
สำหรับแบงค์อธิกิจกับสาวไอซ์ณภัชรินลูกสาวของนครนั่นเองจ้านี่คุณแบงค์เองก็ขออวยภรรยาสักหน่อยเจ้าตัวเนี่ยโพสต์ภาพที่ตัวเองถือเช็คเงินสดพร้อมกับเขียนแคปชั่นขอบคุณภรรยาสำหรับของขวัญเซอร์ไพรส์วันวาเลนไทน์นะครับปีนี้ได้เช็ค 100,000 บาทเดี๋ยวคืนนี้กลับไปเช็คบิลให้จนต้องร้องขอชีวิตโอ้โหมันต้องร้องขอชีวิตเลยเหรอคืนนี้นะเชื่อว่าเร็วๆนี้แหละน้องของน้องนิลาเนี่ยมาแน่ๆนะคะเดี๋ยวไปดูคลิปกันหน่อยจ้ะ
คือ
เป็นเช็ค เฮ้ย มีให้เช็คเฮ้ย มีให้เช็ค100,000อ่ะ100,000อ่ะนิลาของจริงปะเนี่ย
ไปให้แล้วเอาคืนมา
ขึ้น
เอ้ย
ฉีกไหมอาวุธฉีกปุ๊บใครร้องไห้
แม่
แม่ร้องไห้แทนพ่อได้100,000อ่ะแต่พ่อไม่รู้ว่าพ่อต้องเสียอีกเท่าไหร่อ่ะหลังจากเนี้ยแม่ต้องหว่านพืชหวังผลแน่เลยอ่ะ
แม่ก็รอว่าเทศกาลสำคัญครั้งต่อไปอ่ะแม่ว่าแม่จะได้ไม่ต่ำกว่า100,000นะคะคุณพ่อ
ว้ายขอบคุณนะคะสำหรับเงินที่จะเอาไปสมทบทุนในการสร้างเนื้อสร้างตัวของหนู ถึงแม้ผัวจะไม่เคยได้เงินของเมียมาก่อนครั้งนี้ผัวได้ผัวก็รู้สึกดีใจเป็นที่สุด
ชอบอ่ะทุกอย่างมันคือการลงทุนแล้วก็หวังว่าเนี่ยเดี๋ยวจะต้องได้มากกว่าแสน
เออ เออ
นี่ไงเอาปลาเล็กไปตก
ค่ะ
เมียเช็ค 100,000อ่ะ
ปลาใหญ่
ถูกอย่างที่คุณว่าเลย
กำไรเห็นลงทุนไปก่อน100,000 เดี๋ยวพวกเราเมียเนี่ยได้กลับมาเยอะแน่
ชัดเจน ต้องมากกว่าแสนแน่ๆแต่เอาจริงๆคุณผู้ชมค่ะเรื่องเงินมันก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าเรื่องความรักที่เขามีให้กันเนี่ยมันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะเพราะเขารักกันจริงๆถึงยอมถึงมอบให้จริงๆ
ค่ะ ใช่ อืม ใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะ